มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พี่ตู่ก็ทำคลิปสั้นๆ วันนี้พี่ตู่ก็จะไม่จะพี่ตู่ผัดเส้นเล็ก ไปฝากลูกสาวคนเล็กจ้ะ เสร็จแล้ว โอ้ยพี่ตู่คั่วพริก ไออีกแล้วโอ้ขออภัยโทษด้วยนะจ๊ะ I love you อีกแล้วจ้ะ ไม่พี่ตู่คั่วพริกเนี่ย จะจะเอาเครื่องปั่นพริกพริกป่นหมด จะตายเลยเนี่ยเพราะพี่แพ้ไอพี่ตู่แพ้พริกทำไงได้อะไอกันเต็มบ้านเลย เออพี่ตู่ผัดเส้นเล็กใส่ไข่จ้ะ แบบผัดให้ลูกครึ่งทานจ้ะ พี่ตู่มีลูกสาวสองคนเป็นลูกครึ่งเขาจะทานแบบผัดไทยแต่ว่า จะไม่จะไม่หวานหนึ่งจะไม่หวานจะไม่เผ็ด ก็เค็มๆหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆอร่อยใส่ไข่ด้วยจ้ะ พี่ตู่เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ตู่จะไปหาลูก เขาสั่งผัดดูเนี่ยกระทะใหญ่เลยเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเส้นเล็กกำลังควันอุ่นๆเลยเนี่ยใส่ไข่เยอะๆนี่ใส่ไก่จ้ะโอ้เอาล่วง เห็นไหมน่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน่าทานไหมแต่ไม่ใช่เส้นหมี่นะจ๊ะ เส้นเส้นเล็ก เส้นเล็กๆอ่ะ เหมือนผัดไทยนี่แหละ โอ้ล่วงไปแต่ไข่เคยอะไรมันอยู่ข้างบนเนี่ย ใส่ถั่วงอก ไม่ใส่ใบกระเทียมจ้ะมันแรง ก็ใส่ใบหอมเนี่ย เห็นไหมนนไอแกน่ะเดี๋ยวพี่ตู่ก็ไปทานกับลูกสาวด้วยจ้ะ ทำง่ายๆ เพราะว่าของชอบเขา เนี่ยไข่อุ้ย ถั่วงอกใส่ น่าทานไหมเพื่อนๆจ๋า มานะมานะมาทานด้วยกันจ้า ทานข้าวเย็นกับลูกเราก็บอกเอาง่ายๆเนาะ จะเอาข้าวผัดหรือว่าจะเอาผัดเส้น ดี บอกว่า มาม่าขอ ผัดเส้นเล็กเถอะใส่ไข่ใส่ไก่ คุณแม่ก็จัดให้ลูกสาวจ้ะ เอาไปทานด้วยกันแหละจ้ะพี่ตู่ก็ชอบทานแบบนี้แหละ นี่ ไง สีสันน่ารับประทานไหมเอ่ย นะจ๊ะ วันนี้ก็ มีรายการอาหารแค่นี้แหละจ้ะ เหมือนหมี่แหละ อร่อยอร่อยสูตรพี่ตู่ ตอนทำไม่ได้ถ่ายจ้ะ พอเสร็จแล้วเพราะว่ากำลังคั่วพริกจามถ้าไปถ่ายให้ดูตอนนั้นก็ มาเห็นสภาพ พี่ตู่ตอนฉุนตอนจามตอนไอ คั่วพริกกิโลเลย แต่ไม่ได้ทานอย่างนี้อย่างเดียวนะจ๊ะ ตู่ก็เตรียมมาหมดแล้ว ก็ทาน ไก่สะเต๊ะเหมือนเดิมจ้ะ นี่ มันจะเข้ากันเพื่อนๆ จริงๆ เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะทานสักนิดก่อนจะไปหาลูก พี่ตู่จะเสิร์ฟนะจ๊ะ นี่เส้นเขาสวยเชียว เสิร์ฟก่อนนะจ๊ะ ทานสักนิดนึง ใส่ไก่ด้วยเนี่ย เนื้อไก่ แล้วก็สเต๊ะไก่ นี่น่าทานไหม เนี่ยถั่วงอก พี่ตู่ใส่ปุ๊บถั่วงอกก็เอาออกเลยเพราะว่าถั่วงอกเรามัน เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ ทานกันสามคนพอละ ผักชีนิดหน่อย ฝรั่งเนาะฝรั่งก็ทาน พี่ตู่เด้อก็ นี่พริกป่นแต่พี่ตู่ก็ไม่ชอบทานหวานหรอกจ้ะ ไหมนี่ นะจ๊ะ มาทาน ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยกันจ้ะ เหมือนผัดไทยแหละจ้ะแต่นี่อร่อยอร่อยฝีมือพี่ตู่นะจ๊ะ ทานกับสเต๊ะ น่าทานไหมสเต๊ะพี่ตู่สเต๊ะไก่ นะจ๊ะ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้าวันนี้ โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า พี่ตู่ก็ขอ ฝากให้ดูคลิปพี่ตู่กันด้วยนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ตู่ก็ไม่มีอะไรโปรแกรมอะไรมากมายวันนี้ ก็มี ผัด คิดว่าผัดไทย ผัดเส้นเล็กใส่ไข่ใส่ไก่ ทานกับสเต๊ะนะจ๊ะ น่าทานไหม น่าทานเนาะนี่มาทานด้วยกันนะจ๊ะ เยอะเลย โอเคจ้ะ เดี๋ยวพี่ตู่อันนี้ก็ ทานอาหารตอนวันจ้ะ เดี๋ยวตอนเย็น ก็ไปทานกับลูกอีก โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย